เล่นอะไรอ่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งใช่ป่ะ คือมันเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่แบบ มันก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรมันเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่แล้วแต่ไม่ขอบอกนะว่ามหาวิทยาลัยอะไร เสียงมันน่ากลัว เพลงปลุกใจ เฮ้ย สวัสดีนะคะ user ที่เข้ามาใหม่นะ ตอนนี้เราต้องอยู่ในความสงบกันนะคะเดี๋ยวเล่าต่อ แล้วคราวนี้ใช่ไหมมันก็เหมือน มีคนมี roommate อะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันใช่ปะ คืออยู่ด้วยกันประมาณ3 คน แล้วคราวเนี้ยมีคนนึงที่แบบว่า เป็นเด็กเรียนมากเลยเขากลับบ้านกันแล้วแต่ว่ายอมกลับ ตอนนี้เหมือนอยู่คนเดียวก็แบบเครียด เครียดเรื่องเรียน แล้วคราวนี้มันก็แบบรู้สึกกดดันอะรู้สึกแบบไม่อยากอยู่ในโลกนี้ต่อไปแล้ว ก็เลย ฉีกข้อมือตัวเองตาย อยู่ในห้องนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง user เอ้ย แล้วคราวนี้ mate ก็เข้ามา ไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอ เพลงดังเกินจริงเหรอ ไม่มันเหมือนแบบไล่ระดับไง มันไล่ระดับ เออ มันไม่ได้ดังมันไล่ระดับ คราวนี้มันก็เหมือน ยุทธไอ้ roommate ที่ขับกลับมาใช่ป่ะก็ได้กลิ่นมาออกมาจากห้องกลิ่นมันเหม็นมากเลยแบบ ก็เลยเฮ้ยอะไรวะทำไมห้องเรามันเหม็นอย่างนี้ เปิดไปดู ในตู้เสื้อผ้าก็เห็นเพื่อนนอนอืดอยู่ แบบศพไม่น่าดูเลย แล้วเขาก็เลยแบบทำการปิดห้องนั้นปิดตึกอะไรเงี้ยเพราะว่าโอ๊ยขนลุกว่ะ เออปิดตึกใช่ป่ะเพราะว่าแล้วก็เรียกพระมาสวดปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ผ่านไปได้ประมาณ 2-3 ปีเอง คือแบบนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ก็แบบต้องหาหออยู่ใช่ไหมแต่แบบหอมันก็มีน้อย เขาก็เลยต้องเปิดหออีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้คนได้เข้าพัก แล้วพอคนเข้าพัก ก็เริ่มแบบ รู้สึกได้ยินเสียง ดังเสียงแบบร้องไห้เสียงอ่านหนังสือ เสียงแบบ หลายๆอย่างอะจนแบบเขารู้สึกแบบ เฮ้ยมันเสียงอะไรกันวะทำไมมันมีเสียงอย่างนี้ แล้วนักศึกษาคนหนึ่งที่แบบเป็นเด็กเรียนเหมือนกันเนี่ยเป็นรุ่นใหม่รุ่นน้องรุ่นใหม่ เข้ามาใช่ป่ะ อยู่ห้องนั้นแหละห้องที่เกิด เกิดไอการฆ่าตัวตายขึ้นใช่ป่ะ พออยู่ห้องนั้นได้สักพักหนึ่ง กำลังอ่านหนังสืออยู่ คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงสอบแล้วก็คนบางคนก็กลับบ้านกันบ้างอะไรเงี้ยไปอ่านหนังสือแล้วก็มีเด็กคนเนี้ยอยู่คนเดียว มันก็แบบว่า รู้สึกแบบ ได้ยินเสียงร้องไห้อีกแล้วอะ เออแล้วมันก็เลยแบบ เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ คราวนี้มันได้ยินเสียงตู้เหมือนขยับอะตู้แบบสั่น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 เริ่มสั่นแรงขึ้นใช่ป่ะมันก็แบบเริ่มตกใจเฮ้ย มันสั่นได้ไงใครทำไมมันสั่นอย่างนั้นอะไรเงี้ยไอ้นักศึกษาคนนี้ก็แบบ ค่อยๆเดินเข้าไปดูใช่ป่ะ แล้วคราวนี้มันก็เริ่มแบบ ประตูมันก็เหมือนประตูตู้มันก็เหมือนแบบ เริ่มจะเปิดออกมาเองละ มือโผล่มาเลยมือโผล่มา ตกใจมาก นักศึกษาคนนั้นตกใจมาก ไอ้ตัวนั้นมันเริ่มกระโดดออกมาปุ๊บ มันบอกว่าโนบิตะ ทำไมต้องปิดตู้ด้วย โนบิตะปิดตู้ เออนั่นคือโดเรมอนนั่นเองใช่ป่ะ เล่ามาตั้งนานเนาะ <laughs> น่ากลัวปะน่ากลัวปะ